ก่อนนี่จ้ะ ระหว่างรอมนุษย์ทุกคนเข้ามานะคะ ขออนุญาตเติมลิปนะจ๊ะ เมื่ออะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะหนู เดี๋ยว2 นาทีออกเลย เฮ้ย คืออัปเดต member ป่ะหรือยังไง คืออัปเดตกับ member เหรอ คนอยากฟังเราอัปเดตเหรอ คนเธอสองคนเหงาใช่ไหม บอกมานะ เรากำลังรีบอยู่เพราะเราจะกลับบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมทุกท่าน ทำไม่ได้เราต้องแบบ หน้าเราอ่อมไม่ได้อะ แต่ว่าอ่อมแล้วถึง มาเดี๋ยวพอเราใกล้จะมาแล้วนะคะทุกคน นี่วันนี้คือแบบว่ามืดมากขอเปิดแสง เฮ้ยคิดถึงกันไหมไม่คิดถึงเพราะว่า อะไร ไม่ยอมไปกินข้าวด้วยกัน วันนี้พี่แต่งหน้าเป็นไงพี่แต่งหน้าแบบเหมือนไม่แต่งปะ คือนี่วันนี้แต่งอย่างนี้ไปหมอนะคะคือไม่แต่งหน้า2 อาทิตย์ละ ให้เวลาพูดหน่อยเนี่ยมาเริ่มเลย3 2 1เริ่มนี่วันนี้ไปมอมาคือแบบว่า เราไปจับสายเทคมาเมื่อแบบ หลายวันแล้วแหละ แล้วเราก็รู้แล้วนะคะทุกคนว่าน้องเทคเราคือใคร เรารู้น้องเทคของเราแล้วนะคะแต่ว่าน้องยังไม่รู้ไงน้องยังไม่รู้จักเราซึ่งแบบวันนี้แบบให้ขนมไปเยอะมาก ตังค์ไม่มีแล้วคือวันนี้ให้ขนมน้องไปเยอะมาก แบบน้องน่ารักอ่ะ นี่น้องให้ขนมมาด้วยแต่โชว์ไม่ได้เผื่อว่าทุกคนเอาไปตัดแล้วน้องมาเห็นปุ๊บอ่ะ จบกันเลย เสร็จแล้วนี่วันนี้แบบ ไปมอแต่เช้าเลยอยู่ถึงเย็นจนน้องกลับอ่ะ แล้วก็นี่ทุกคนหนูได้ของขวัญแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะว้าโอ้ยคือนี่คือแบบว่าหักห้ามใจไม่ไหวก็เลยแกะไปแล้วแต่ว่า จะมาแกะ react ให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งขอแป๊บนึงนะร้อนมากเลยเพิ่งไปซ้อมเต้นมา หนูเพิ่งซ้อมเต้นมาเสร็จแล้วหนูก็จะกลับบ้านแล้วแต่ว่าก่อนทุกคนคิดถึงไงก็เลยมาอัปเดตหน่อยว่าวันนี้แบบไปทำอะไรมาบ้าง ถูกเราเป็นพี่ปี2นะคะน้องๆทุกคน นี่รอเลยนี่ คือหักห้ามใจไม่ไหวขอโทษแกไปแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะ react ใหม่ให้ทุกคนได้นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมผมน่ะอยากได้ตัว นี้มากเลยผมอยากได้คิตตี้มากเลย อยากได้คิตตี้มาก เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้คิตตี้ไหมโอ้ตื่นเต้นมากคือ ถ้าได้คิตตี้นี่คือกรี๊ดเลยนะคะแต่ว่าได้ตัวอื่นไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ชอบเหมือนกันหมดเฮ้ยมอมมากเลยเพิ่งซ้อมเต้นมาอุ้ยพ่อถึงแล้วมาเรามา react กัน1 2 3นี่เปิดแล้วนะคะมา เดี๋ยวเพิ่งดูการ์ดเดี๋ยวเพิ่งดูการ์ดเดี๋ยวเพิ่งดูการ์ดนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นยังยังไม่เห็นนี่นะคะเรามาแกะซองกันใหม่แกะซองกันใหม่ยังไม่เห็นยังไม่เห็นนี่1 2 3ดูกันนะคะดูกันนะคะ เฮ้ยคิตตี้หรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะเป็นคิตตี้นะเนี่ย อ๋อ My Melody ทุกคนมาคือ My Melody รู้จักกันไหม อึ้ง ได้ My Melody น่ารักมากเหมือนกันเลย น่ารักเหมือนกันเลย อุ๊ยประหลาดใจ แบบว่า ประมาณนี้นี่ เย้อุ๊ยอีกอันนึงอีกอันนึงอุ๊ยขอโทษรักน้องแรงน้องเจ็บไหมคะขอโทษค่ะ เข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้านแม่ตกใจมากเลยไม่รู้มาก่อนเลยว่าได้ My Melody สอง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 เลยพ่อมาถึงแล้ว นี่นะคะคือชินจังจอมแก่นแต่เราไม่แก่น นี่คือตัวที่เราอยากได้ก็คือแบบ ตัวนี้อ่ะไม่ก็แบบตัวนี้ไม่ก็แบบ อุ้ยนี่เอานี้ดีกว่าตาแป๋วแหววมานะคะทุกคนอันนี้ไม่แกะอันนี้ไม่แกะของจริงอันนี้ไม่แกะของจริง1 2 3 ASMR เฮ้ยมันเห็นเลยอะไรเยอะอ่ะพูดเลย มันเห็นแน่เลยอ่ะทุกคนแกะไม่ออก เฮ้ยแกะไม่ออก เฮ้ยโอ๊ยเห็นปะ ไม่เห็นหรอก แต่เหมือนเป็นขาวๆเฮ้ยทำไมแกะยากจังเลยอ่ะ เดี๋ยวก็เห็นจนได้นะเนี่ย บูบูที่บ้านคิดถึงแล้วเนี่ยเร็ว โอ๊ยโอ๊ยเห็นแล้วไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นเลยว่าสีขาวไม่เห็นเลย มีสาหร่ายป่ะไม่ อยากได้สาหร่าย <gasps> ไม่มีสาหร่าย โอ้ยโยนกล่องเลยขอโทษ น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหม ไม่มีสาหร่ายด้วย ขอโทษหูทุกคนแทนนะคะพอดีตื่นเต้นน่ารักไหมครับ ชิโร่น่ารักไหมครับ ไปให้เล่นกับบูบูดีกว่าบายบูบูกัดเล็กเนี่ยไม่เอาบูบูไม่กัดหรอกเพราะบูบูกัดมือแม่ไปแล้วทุกคน กัดหนูนะคะทุกคนอันนี้ บาดแผลที่มันช้ำนะคะเดี๋ยว อาทิตย์หน้าน่าจะต้องไปฉีดยาเพิ่มแล้ว ฉีดไปแล้วเข็มหนึ่งกลับมาซึมเลยกลับมาแบบ นอนแต่ว่าแบบ คือสงสารเลยเราต้องไปฉีดอีกแล้วอ่ะคือแบบกลับมาน้องซึมอีกแล้วแน่ๆเลยอ่ะ แม่กับบูน่าจะ ไม่นะ บูบูไม่กัดของนะกัดมือแม่ ไม่กัดของไม่กัดของกัดมือแม่ ไม่เป็นไรเรารักลูกเรารักลูกเรารักลูก เรารักลูกเรารักขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ของขวัญมาเลยนะคะเป็นการอุปการะคุณเด็ก ตาดำๆคนนี้มากเลยนะคะที่ติดตามสองชั้นแล้วก็ไม่เนียนด้วยเพราะว่าอยู่มาตั้งแต่เช้าแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่ หน้ามันยมแล้วแล้วก็พ่อเพมมาเล่าถึงแล้วพ่อดูไหมโอเคหนูกำลังจะไปแล้วนะคะทุกคนก็คือมาอัปเดตว่าแบบเราไปมอมาแล้วแบบเราจับสายเทคเรียบร้อยแล้วเรามีน้องเทคเรียบร้อยแล้วแล้วก็แบบ ตื่นเต้นไม่เคยเป็นพี่คนมาก่อนนะเข้าใจปะคือแบบ แก่แล้วเหรอไม่จริงเพราะว่าเราแค่ปี2คนอื่นที่มันมีอาจจะมาปี2เขาจะกระทบใจไม่เป็นไรนะคะเข้าใจได้โอเคค่ะ7 นาทีแล้วไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันครับเดี๋ยวไว้ไลฟ์กับบูบู รับรองบ้านพัง บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย นี่วันนี้แต่งหน้าแบบน้อยมากแบบไปมอง น้อยแบบน้อยที่สุดในโลกประเทศนี้ชาตินี้บ๊ายบายค่ะ